Bucha Khruth ขอพาทุกท่านมาชมพระธาตุคงคามหาเจดีย์ที่วัดหงส์ทอง อำเภอบางประกง จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ โดยไฮไลท์ของวัดหงส์ทองคือมีโบสถ์กลางทะเล และพระธาตุที่อยู่กลางทะเลด้วยนะคะ เมื่อมาถึงแล้วทาง Bucha Khruth ขอแนะนำให้เข้ามากราบไหว้พระประธานภายในโบสถ์ก่อนค่ะ และที่บริเวณชั้นหนึ่งของพระธาตุคงคามหาเจดีย์จะมีการประดิษฐานพระพุทธชินราช และบริเวณชั้นสองมีองค์พระแก้วมรกตจำลองให้กราบไหว้ด้วยค่ะ บริเวณโดยรอบเจดีย์จะมีองค์พญาครุฑประดับอยู่ทั้งสี่ด้าน องค์พญาครุฑมีกายสีแดงสยายปีกสวยงาม ดูเข้มขลังมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีองค์ท้าวเวสสุวรรณให้กราบไหว้ด้วยนะคะ ฝากกดหัวใจกดติดตามให้กับช่อง Bucha Khruth และคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ